สวัสดีครับ ช่องลุงด้วงเข้าครัววันนี้จะมาทำเมนู ผัดกะเพราหมูสับใส่วุ้นเส้นครับ เริ่มเตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ พริกกระเทียมโขลกครับ หมูสับครับ วุ้นเส้นแช่น้ำไว้ครับ แช่ให้นิ่มเลยนะครับ ใบกะเพราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ส่วนเครื่องปรุงจะมี ผงชูรสครับ ผงปรุงรสครับสองอย่างนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ เริ่มทำกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนะครับ ตามด้วยพริกที่เราโขลกทิ้งไว้นะครับ ผัดจนพริกมีกลิ่นหอมนะครับ ใส่หมูสับลงไปครับ ผัดให้หมูสุกเลยนะครับ พยายามบี้ๆให้หมูแยกตัวออกจากกันนะครับ จะได้ไม่เป็นก้อนครับ เริ่มปรุงรสกันเลยครับ ผงชูรสครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลครับ น้ำปลาครับผม ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ซอสน้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำครับผม ผัดคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันดีเลยนะครับ วุ้นเส้นแช่น้ำไว้ครับ ผัดจนวุ้นเส้นเริ่มสุกใสเลยนะครับ พอวุ้นเส้นเริ่มใสแล้วนะครับ ใส่ใบกะเพราครับผม ผัดจนใบกะเพราสลดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมจัดใส่จานเลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ